ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับวันนี้ส่งงานล้างถังน้ำมันเคลือบกันสนิมนะครับวันนี้ก็จะเป็นถังบิ๊กไบค์นะครับ ส่งมาจากจังหวัดลำปางนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่จะเป็นแค่คราบน้ำยาเล็กๆน้อยๆนะครับ เสร็จเรียบร้อย ครับถ้าสะอาดของผมสะอาดถึงหลังถังแน่นอนนะครับนี่ นะครับ นี่ครับ นะครับแล้วก็จะเป็นงาน ล้างถัง VR นะครับเดี๋ยวจะอันนี้คือล้างให้เอาสนิมให้ได้ออกให้ได้มากที่สุดยังไม่ได้เน้นสวยนะครับเพราะเดี๋ยวต้องเอาไปเช็ครั่วอีกนะครับนี่เอาสนิมออกให้ได้มากที่สุดก่อนนะครับ นี่หลังก็ออกหมดแล้ว อาจจะมีเป็นคราบน้ำยาบ้างนะครับยังไม่สวยแต่อันนี้ไม่ได้เน้นนะครับ เอาแค่เอาสนิมออกก่อนนะครับโอเคฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับงานล้างถังน้ำมันเคลือบกันสนิมที่สะพานใหม่สวัสดีครับ